หันไปหากันแล้วว่าซั่น
เบิ่งแต่ลูกเขาแน่นั่น
ซอยแจ๊ะ
ว่าเฒ่า
เฒ่าแต่หน้าแล้วแต่ใจมันบ่เฒ่าคือว่า
แต่ว่าบ่เป็นนำหมู่ดอกหน้าฮ้าน
หนูก็บ่เป็น หนูก็บ่มัก
ได้ ได้อยู่
แม่ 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 บ่เป็นหยัง
เอาแม่
เขาอิ่มล่ะ กินได้แต่เบียร์นี่ล่ะ คือ
มา มานำกัน 061 640
เบิดไปนี่ มาเบิดไปนี่
3
สามคนนี่บ่
ห้าคน
เอาตะเกียบเลยแต่
อาหารสิงโตเลย
อันเสื้อผู้ใหญ่อีกบ่
แม่คนนั้นใหญ่หมู่หั่น
นี่อันผู้นั้นเลยค่ะ
คนนั้นรองมา แล้วก็มาหนูนี่ แล้วก็มาแม่น้องคิม แล้วก็มาไอ้ปุ้ยนี่
จักแล้วเฮาบ่จักเนาะ เฮาก็
บ่พอดีเลย
เออ บ่ใส่หอมมา
ใส่เดี๋ยวนี้
เนี่ย เอาหอมมาใส่ใส่นี่
ใส่แล้ว
หอมโรย หอมโรยบัดนี้
จุ
แป้งแป้งแป้ง
แค่เอาหอมมาให้หน้าแล้ว
ถามมื้อนี้แซ่บๆ นัว
อนุวัฒน์มาเนี่ยหนูลืม
แม่ มันต้องชิมนำเด้อ มันต้องแค่นำเด้อ
36 ตัว เมื่อกี้ 36
อ้าว 36.6
เออ
มาน้องแค่มา
ที่ขึ้นไปขึ้นมากระดอกกระเดี่ยเนี่ยขึ้นมาอยู่
เครื่องพังเหรอบ่ 36.2 เออ ก็ว่า
จุดสอง
ซอยแจ๊ะ
เจียวบ่นัว
ก็ไปนั่งขอกล่องไฟเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดน้ำเจียว
เติมหอม เติมหอม